จังหวัดสระแก้ว โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว ขอเชิญชม การแสดง แสงสีเสียง อิงประวัติศาสตร์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ภายในงานพบกับตลาดย้อนยุค การแสดงศิลปะ การต่อสู้มวยไทย การประกวดไก่ชนสวยงาม ซุ้มการแสดงโชว์ไก่ชนสวยงาม และศิลปินนักร้อง วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พบกับทีทีเร็ก วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พบกับเต๋าภูสิน และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พบกับคณะหมอลำเสียงอีสาน ที่สุดของความอลังการ แสงสีเสียง อิงประวัติศาสตร์ น้อมรำลึกประกาศเอกราชยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว เชิงอารยธรรม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยจังหวัดสระแก้ว